อืม วันนี้จะถ่ายคลิป ต้นหญ้าเล็กๆ ข้างทางให้ดู ตัวนี้ชื่อต้นแววมยุรานะ เป็น เป็นไม้ประดับไม้ล้มลุกอายุปีเดียว นะดอกเขาจะสวยน่ารักมาก สามารถปลูกเป็นไม้ประดับได้ เนี่ย อายุแค่ปีเดียว ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดตัวเนี้ย ตัวนี้คือแววมยุรานะบางทีก็เรียก ยาลิ้นเงือก แววมยุเรศนะแล้วแต่จะเรียกบางคนก็เรียก ต้นตะเกียงแก๊ส เนี่ยลักษณะของใบ เป็นไม้ข้างทาง บางคนก็เคยเห็นเพราะว่าดอกเขาจะสวยมาก ดอกเป็นเอกลักษณ์เนาะสีม่วงเข้มจะมีลิ้นแซมเหลืองๆอย่างเงี้ย เนี่ย สีเหลืองแซมอยู่ตรงเนี้ย คล้ายๆลิ้นเนี่ย เนี่ยปลูกประดับได้นะต้นนี้ก็ เนี่ยต้นนี้ก็ปลูกไว้ในกระถางดอกก็เนี่ย น่ารักมาก สีม่วงเด่นขึ้นมา นอกจากเป็นไม้ประดับ ที่มีความสวยงามแล้วก็ยังเป็นสมุนไพรอีก ตัวส่วนของรากนี่แก้อาการปวดฟัน ถอนรากมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดดีๆแล้วก็ตำตำตำผสมเกลือ ใช้อุดฟันบริเวณที่ปวด ก็จะช่วยแก้อาการปวดฟันได้ นี่คือ ลักษณะของฝักเขา ก็จะมีเม็ดอยู่ข้างในขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด เนี่ย หน้าฝนก็จะเกิด ให้เราได้เห็น คงเคยเจอกันบ้างละเนาะ บางคนก็อาจจะเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับ แล้วตอนนี้นะก็ให้รู้ประโยชน์ว่า ตัวรากเขาเป็นสมุนไพร นะ ปลูกเป็นไม้ประดับนี่สวยเลยนะใช้ได้เลยตัวนี้ แววมยุรา ให้ดูดอกอีกครั้งหนึ่ง น่ารักมากคล้ายๆดอกกล้วยไม้ เป็นสมุนไพรประเภทหญ้า ดอกสีม่วงม่วงเข้ม ม่วงเข้มมีมีสีเหลืองแซมอยู่นิดนึงนะ สวย ต้นก็น่ารักดี รากก็เป็นยา ก็เลยถ่ายมาฝากกันนะครับ สำหรับแววมยุรา สวยนะ บานพร้อมกันในหลายดอกนี่ก็ น่าดูเหมือนกัน นี่คงพอจำกันได้แล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อน